ในที่สุดเนี่ยนะฮะเศรษฐกิจไทยไตรมาสที่สองก็ขยายตัวได้เร็วที่สุดตั้งแต่ต้นปีนี้แต่ปรากฏว่าต่ำกว่าที่คาดและก็ปรากฏว่าเป็นอัตราการขยายตัวเศรษฐกิจไตรมาสที่สองที่ต่ำที่สุดในหกชาติยักษ์ใหญ่ของกลุ่มอาเซียนปีนี้ครับ ก่อนหน้าที่จะมีการแถลงข่าวของสภาพัฒน์เนี่ยนะครับซึ่งเขาก็จะแถลงเศรษฐกิจในแต่ละไตรมาสเนี่ยนะครับ เวลาจะคอยหลังกันพอสมควรอย่างเช่นการแถลงไตรมาสที่สองเกิดขึ้นในวันนี้ซึ่งเป็นเดือนตรงกลางของไตรมาสที่สามก่อนหน้านี้ก็มีการประเมินนะครับว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยทำมาทำไปเนี่ยน่าจะขยายตัวได้ดีเกิน สามเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่สองแต่วันนี้ปรากฏว่าเลขาธิการสภาพัฒน์เนี่ยนะครับก็นั่งหัวโต๊ะแถลงตามปกติเลยฮะตัวเลขเนี่ยนะครับก็ออกมาแล้วเนี่ยมีทั้งทำให้เกิดความผิดหวังด้วยมีทั้งความที่เกิดความรู้สึกว่าก็สมหวังอยู่ระดับหนึ่งนะครับอัตราการขยายตัวเศรษฐกิจของประเทศไทยที่เรียกกันว่า จี ดี พี ที่เราคุ้นหูกันเนี่ยนะฮะปรากฏว่า จี ดี พี ไตรมาสที่สองของประเทศไทยเมื่อเทียบกับไตรมาสเดียวกันในปีที่แล้วของไทยเราเนี่ยนะโต สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มันเกิดอะไรขึ้นบ้างเรามาดูกันนะครับในแง่ของ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปรากฏว่าสถิติแรกน่าสนใจครับนี่เป็นอัตราการขยายตัวของเศรษฐกิจไทยที่มากที่สุดตั้งแต่ต้นปีนี้ก็คือในหกเดือนแรกเนี่ยไตรมาสที่สองเนี่ยโตเร็วที่สุดเลยแล้วก็เป็นการโตที่มากที่สุดนับตั้งแต่ต้นปีนี้จนถึงสิ้นไตรมาสที่สอง สองจุดหก นะฮะอ่าตัวนั้น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะนั่นเป็นเพราะว่าอะไรทราบไหมฮะ ไตรมาสที่หนึ่งเราโตเท่าไหร่ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ พอมาไตรมาสที่สามประกาศช่วงสายวันนี้ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือสัญญาณในด้านดีทีนี้พอเราดูเทียบต่อไปก็คือว่าโตจากไตรมาสที่หนึ่งไหมก็โตก็โตขึ้นมาอีกประมาณ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ แต่ทีนี้ในฝั่งตรงกันข้ามคือในฝั่งที่เขาคาดหวังกันเอาไว้เนี่ยเขามองว่ายังไงเศรษฐกิจไทยเนี่ยนะไตรมาสที่สองต้องไปได้ถึงเท่าไหร่ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลุดสองได้แล้วแต่ปรากฏว่าทำมาทำไปกลับต่ำกว่า สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเกิดผิดคาดจากบรรดานักกลยุทธ์นักเศรษฐศาสตร์นักลงทุนที่อยู่ในตลาดทุนทั่วโลกที่เขาจับตามองประเทศไทย สองยังไม่พอฮะปรากฏว่าการขยายตัวไตรมาสที่สองเนี่ยของประเทศไทยที่ทำได้เพียงแค่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับก็ยังคงเป็นไตรมาสที่สองติดต่อกันที่เศรษฐกิจไทยนั้นขยายตัวต่ำสุดในหกชาติยักษ์ใหญ่ของชาติอาเซียนอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับถามว่าทำไมถึงขยายตัวต่ำเอาลองมาดูกันสิฮะเทียบไตรมาสที่สองนะครับระหว่างประเทศอะไรบ้างอินโดนีเซียมาเลเซียฟิลิปปินส์สิงคโปร์เวียดนามแล้วก็ประเทศไทยก่อนหน้านี้เขาประกาศไปหมดแล้วเหลือประเทศไทยประเทศเดียวเท่านั้นเนี่ยนะครับในช่วงของหกชาติสมาชิกอาเซียนที่เป็นแบบเศรษฐกิจใหญ่ต้นๆในกลุ่มอาเซียนอินโดนีเซียฮะไตรมาสที่สองเขาโต ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ มาเลเซียฮะเขาโต แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ฟิลิปปินส์ไตรมาสที่สองเขาโต เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ สิงคโปร์เขาโต สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เวียดนามเหลือเชื่อโต เจ็ด จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พี่ไทย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นก็หมายความว่าขณะนี้เศรษฐกิจไทยก็ยังคงเป็นเศรษฐกิจประเทศที่มีการขยายตัวต่ำสุดในหกชาติสมาชิกต่ำที่สุดในหกชาติสมาชิกเลยนะฮะและที่สำคัญก็คือเป็นเศรษฐกิจที่ไม่สามารถขยายตัวขึ้นไปเหนือกว่าค่าเฉลี่ยของหกชาติสมาชิกในกลุ่มอาเซียนได้นี่คือสถิติที่เกิดขึ้นต่อไปครับเมื่อกลับไปเทียบอะไรฮะ เอาแค่เฉพาะไตรมาสที่หนึ่งเราก็จะพบว่าเศรษฐกิจในไตรมาสที่หนึ่งของปีนี้นะครับเศรษฐกิจไทยก็โตต่ำสุดในหกชาติอาเซียนย้อนกลับไปดูนิดหนึ่งนะครับว่าไตรมาสที่หนึ่งเราโตเท่าไหร่ทราบไหมฮะอันดับหนึ่งในของไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยนะครับสำหรับปีนี้เนี่ยปรากฏว่าอยู่ที่ฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์ไตรมาสหนึ่งโต แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สองเนี่ยนะครับก็คือประเทศเวียดนามโต ห้าจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สามคืออินโดนีเซีย ห้าเปอร์เซ็นต์ อันดับสี่มาเลเซีย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะสิงคโปร์มาอันดับ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายเรา สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นี่คือไตรมาสที่หนึ่งก็เท่ากับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้นี่นะครับอัตราการขยายตัวของเศรษฐกิจไทยเราเนี่ยช้า ต่ำสุดและค่อนข้างจะเติบโตฟื้นตัวได้อย่างค่อนข้างชนิดที่แบบว่าช้ากว่าเป้าหมายและศักยภาพของประเทศไทยจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเทียบเคียงกันไปแล้วนั่นก็คือเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เราเห็นเลยครับว่าทำไมล่ะไตรมาสที่สองเศรษฐกิจไทยถึงไม่สามารถผ่านหลัก สามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปได้อย่างที่ทุกคนเขาก็ถ้าเป็นภาษาอังกฤษว่า cheer up ฮะอุตส่าห์เชียร์ให้ผ่านก็ไม่ผ่านเนี่ยนะครับเราต้องมาดูกันไตรมาสที่สองโดยเฉพาะในช่วงของเดือนมิถุนายนเราเจอกับภาวะอะไรครับเงินเฟ้อของประเทศไทยที่สูงที่สุดในรอบ สิบสี่ ปีคือ เจ็ดจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ นั่นคือเป็นช่วงของเงินเฟ้อที่พุ่งกระฉูดจริงๆเลยนะครับประเด็นต่อมาก็คือว่าการที่ภาวะของเงินบาทเทียบดอลลาร์สหรัฐของเรานั้นอ่อนค่าลงมาถ้าหากว่านับเฉพาะสิ้นไตรมาสที่สองเราอ่อนค่าจากต้นปีประมาณร่วมๆ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะและนั่นเป็นตัวที่ส่งผลให้มันเกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของภาวะเงินเฟ้อและสินค้าที่นำเข้าซึ่งอย่าลืมนะครับว่าเราเพิ่งมาขึ้นดอกดอกเบี้ยครั้งแรกในรอบสี่ปีเมื่อเดือนอะไรครับเดือนนี้เองฮะนั้นไตรมาสที่สองยังไม่มีการขึ้นดอกเบี้ยอะไรเลยนะครับนั้นช่องว่างช่วงห่าง หรือว่าส่วนทางของดอกเบี้ยระหว่างอเมริกากับเรามันจึงเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของภาวะเงินเฟ้อและค่าบาทที่อ่อนค่าลงก็เลยไปทำอะไรฮะดุลบัญชีเดินสะพัดของบ้านเราก็เกิดภาวะของการเป็นยังไงครับ กดลึกลงไปอีก ประเทศไทยเป็นประเทศที่ต้องนำเข้าน้ำมันดิบครับและเมื่อราคาน้ำมันดิบมีราคาที่แพงตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมานั้นประกอบกับการที่เราเงินบาทที่อ่อนค่าลงเข้าไปใหญ่นั่นก็เลยส่งผลให้กับอะไรครับการนำเข้าน้ำมันดิบของเรานั้นมีมูลค่าและราคาที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างชนิดที่น่ากลัวเลยนะครับเพราะจากสิ่งตรงนี้เองจึงกลายเป็นความเคลื่อนไหวในเศรษฐกิจของไตรมาสที่สองที่ทำให้เรานั้นไม่สามารถขยายตัวได้ไปถึงสิ่งที่เราตั้งหวังกันเอาไว้นะครับทีนี้เลขาธิการสภาพัฒน์เนี่ยก็พูดถึงปัจจัยลบอื่นๆด้วยนะฮะว่ามันมีมาจากอะไรบ้างซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการยืดเยื้อแล้วก็ความเข้มข้นที่รุนแรง ของสงครามรัสเซียกับยูเครนซึ่งไม่รู้ว่าจะจบเมื่อไหร่เลขาธิการสภาพัฒน์บอกเลยครับว่าเนี่ยไอ้เจ้าปัญหาเรื่องของสงครามรัสเซียกับยูเครนเนี่ยนะครับที่มันยังคงยืดเยื้อกันอยู่เนี่ยมันกลายเป็นปัจจัยที่เคลื่อนไหวและกระทบเศรษฐกิจกันทั่วโลกไม่ใช่แค่ของไทยเท่านั้นเองนะครับประเด็นต่อมาก็คือความขัดแย้งตึงเครียดในภูมิภาคที่เกิดขึ้นระหว่างจีนไต้หวันและก็สหรัฐอเมริกาเพราะอะไรครับเลขาเลขาธิการสภาพัฒน์พูดชัดเลยประเทศไทยนำเข้า ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่เรียกว่าไมโครชิปจากไต้หวันเนี่ยนะครับถึง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งขณะนี้ก็ได้รับผลกระทบไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของห่วงโซ่การผลิตในไต้หวันที่เกิดปัญหาคอขวดหรือเกี่ยวกับเรื่องของตอนนี้ความตึงเครียดในระดับภูมิภาคขัดแย้งของการเมืองระหว่างประเทศนะครับสิ่งสำคัญต่อไปนี่นะครับก็ปรากฏว่าเรื่องของเอ่ออัตราแลกเปลี่ยนเพราะทันทีที่ จี ดี พี ประเทศไทยไตรมาสที่สองเนี่ยนะครับขยายตัวเนี่ยนะฮะต่ำกว่าชาวบ้านคืออีกหกประเทศใหญ่เนี่ยนะฮะในชาติอาเซียนเนี่ยครับก็เลยทำให้มีการเทขายเงินบาทหลุดลงมาอยู่ที่ สามสิบห้าบาทห้าสิบเอ็ดสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐต่ำสุดในรอบสามสัปดาห์ทันทีครับทีนี้เราก็ต้องฟังมุมมองต่อไปถูกไหมฮะทุกครั้งของการแถลงของสภาพัฒน์เนี่ยเลขาธิการสภาพัฒน์ก็จะมองว่าเป้าหมายปีนี้จะโตเท่าไหร่อะไรยังไงปรากฏว่าเลขาธิการสภาพัฒน์บอกปีนี้เศรษฐกิจไทยเพดานสูงสุดเลยนะฮะ โตแค่ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ เพดานต่ำสุดจะโตได้ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเอาแค่จับแค่เฉพาะตัวเพดานสูงสุดคือ จี ดี พี ปลายบนสุดเลยที่เลขาธิการสภาพัฒน์พูดวันนี้โตได้แค่ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้จะเกิดอะไรครับเป็นตัวเลขที่ต่ำกว่าที่ นายกรัฐมนตรีคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจไทยจะโตได้ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ยุ่งมาสิครับยุ่งเลยนะครับถามว่าจะยุ่งทำไมถึงกลายเป็นเรื่องยุ่งเหตุผลก็เพราะว่าเป้าของรัฐบาลตั้งเป้า สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ แต่ดูจากไส้ในทั้งหมดที่ผ่านมาแล้วหกเดือนแล้วมองไปอีกหกเดือนข้างหน้าในอนาคตทำมาทำไปเนี่ยเป้าอาจจะได้แค่ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต่ำกว่าเป้าที่รัฐบาลโดยเฉพาะหัวหน้าผู้นำรัฐบาลก็คือนายกรัฐมนตรีมองว่าจะต้องโตได้ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเหตุผลตรงนี้เองเนี่ยนะครับจึงทำให้ในวันนี้เราได้เห็นแล้วนะครับว่าเศรษฐกิจของไทยเนี่ยนะครับหนึ่ง การฟื้นตัวช้า สอง ขยายตัวช้า สาม เป็นการฟื้นตัวที่ดูเหมือนว่าจะรั้งท้ายที่สุดในกลุ่มบรรดาของหกชาติสมาชิกยักษ์ใหญ่ของกลุ่มอาเซียน สี่ จังหวะของการที่จะรอการฟื้นตัวเศรษฐกิจไทยกลับไปเหมือนกับช่วงก่อนเกิดโควิด สิบเก้า ยังต้องใช้เวลาห่างกันออกไปอีกท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าในขณะที่มีการประเมินตัวเลขของไทยที่จะไปถึง สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้จากเลขาที่เลขาธิการสภาพัฒน์ในการแถลงเช้าวันนี้เนี่ยก็ยังมองเป้าตัวเลขนักท่องเที่ยวไว้ปีนี้เนี่ยนะครับประมาณแถวๆสิบล้านคน หรือประมาณเกือบหนึ่งในสามของยอดก่อนเกิดโควิด สิบเก้า ตอนนั้นที่ประมาณ สามสิบเก้าถึงสี่สิบ ล้านคนนี่คือนักท่องเที่ยวจากชาวต่างประเทศซึ่งคิดเป็นเม็ดเงินประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ประเทศไทย ดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับ สัญญาณตัวเร่งเครื่องตัวไหนล่ะครับที่จะพยุงให้เศรษฐกิจไทยนั้นสามารถโตอย่างค่อยเป็นค่อยไปหรือสามารถเข้าไปเคาะใกล้เคียงกับเป้าของนายกรัฐมนตรีที่มองว่า สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ได้อันนี้ก็ต้องฝากความหวังไว้กับอะไรครับจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติในช่วงที่เหลือหกเดือนสุดท้ายเนี่ยจะเข้าเร็วและมากกว่าเป้าหรือเปล่าคือสรุปแล้วมันต้องสูงกว่าสิบล้านคนนะประเด็นที่สองต่อไปครับก็คือว่าเงินบาทเทียบดอลลาร์สหรัฐนั้นจะอยู่ในสถานการณ์ของการแข็งค่าจนกลายเป็นข้อจำกัดและอุปสรรคในการเดินทางของชาวต่างชาติเข้าสู่เมืองไทยหรือเปล่าประเด็นต่อไปก็คือว่าภาวะเงินเฟ้อของกลุ่มประเทศที่เป็นจุดหมายปลายทางที่อยากจะมาเมืองไทยนั้นในประเทศบ้านเขามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินเฟ้อที่ทำให้สกัดกำลังซื้อและกำลังการเดินทางเข้าสู่เมืองไทยหรือเปล่านะฮะทั้งหมดเนี่ยจะเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ ถ้าเป็นภาษานักเศรษฐศาสตร์นะเขาใช้คำว่าคุกคาม จี ดี พี ก็คือไม่สามารถจะทำให้ จี ดี พี ของไทยเนี่ยไปต่อได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวล่าสุดที่มาในวันนี้เลยนะครับเศรษฐกิจไทยของเรายังคงมีแรงเฉื่อยแรงขยายตัวที่ช้าและก็เป็นแรงขยายตัวในช่วงช่วงการรั้งท้ายเลยก็ว่าได้ในกลุ่มอาเซียนซึ่งเราก็คงจะต้องเอาใจช่วยแล้วก็วิธีในการบริหารจัดการแก้ไขสถานการณ์เครื่องยนต์ของเศรษฐกิจไทยนั้นจะไปยังไงกันต่ออันนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยนะครับเพราะฉะนั้นถามท่านผู้ชมนะครับว่า ท่านผู้ชมคิดว่าสิ้นปีนี้เศรษฐกิจไทยเนี่ยสามารถโตได้เกิน สามจุด สามเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ ได้หรือไม่ได้เอาลองส่งกันเข้ามาดูนะครับท่านผู้ชมครับเศรษฐกิจไทยปีเสือ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยจะสามารถโตได้กว่า สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ได้หรือไม่ได้ส่งกันเข้ามาดูนะครับจะดูนะครับท่านผู้ชมคิดว่าเศรษฐกิจไทยนั้นเราจะโตกันได้จริงหรือไม่อย่างไรนะครับนี่ก็เลขาธิการสภาพัฒน์พูดไปแล้วครับแม็กซ์สุดเลยเนี่ยนะฮะ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ